บายดีเอฟซีที่ฮักแพงทุกๆ ท่าน มื้อนี้พ่อวงพาพี่พาน้องไปเลาะหมู่บ้านจักเล็กจักน้อยนำกันพี่น้อง ขี่รถถีบ <laughs> ขี่รถถีบ กินลมชมวิวไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาโอกาสอันอากาศสดๆ ในยามมื้อเช้า นี่คือบ้านไชยมงคล บ่อนบ้าน บ่อนที่พ่อวงอยู่ บ้านไชยมงคล เมืองอุทุมพร จะอยู่ในสามแยกทางเบื้องนี่เนาะ เบื้องนั้น เฮาไปเบิ่งนำกัน เบื้องทางเบื้องนั้นเขาจะเอิ้นว่าบ้านไชยอุดม ยาคูกำลังไปบิณฑบาต บริเวณสามแยกนี่ก็คือตลาดปิ้งไก่ ตลาดปิ้งไก่เนาะ นี่เด้ และมื้อนี้พ่อวงก็สิพาพี่น้องไปขี่รถถีบเล่นอยู่ในบริเวณทางย่างของสามเหลี่ยมนี่พี่น้อง นะ สังเกตเบิ่งรถทางหลังนี่ก่อน รถบ่มีแว่นได้เหลียวเอา ยามมื้อเช้าเพิ่นได้พากันมาเต้นแอโรบิก เลาะเบิ่งตลาดปิ้งไก่ ตอนนี้กำลังที่เพิ่นได้ห้างๆ กะเกียมวางสิ่งวางของ ปิ้งไก่ <laughs> สบายดี ยามเช้า <laughs> เนาะ ไก่ ไก่ กำลังติดเตา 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 กำลังซื้อกำลังขายกันพี่น้อง ผู้ไปผู้มา ว้า ถือปิ้งไก่ใหญ่ <laughs> ปิ้งไก่ใหญ่ ปิ้งไก่ใหญ่พี่น้องเด้ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆ ถือปิ้งไก่ใหญ่เลาะ บ้านเฮือนทางเบื้องนี้ก็เอิ้นว่าบ้านไซอุดมเนาะ บ้านไซอุดม ฟากทางเบื้องนี้ ทางเบื้องบ้านพ่อวงพุ้น เอิ้นบ้านไชยมงคล เป็นบ้านใหญ่ แต่กี้ก็เป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง เป็นบ้านเดียวกัน บัดหลังจากบ้านใหญ่แล้วก็แยกออกมาเป็นสองบ้าน อยู่ข้างหน้านี่ก็แม่นตลาดครบวงจร ตลาดครบวงจร หรือเอิ้นว่ามีทั้งห้างสรรพสินค้า และก็มีตลาดสด ตลาดอาหาร ตอนนี้พ่อวงสิเลี้ยวกลับคืนบ้านพ่อวงซะก่อนเนาะ ได้บอกว่าทางที่เข้าไปนี่ก็คือเส้นทางเข้าไปสะหวัน ไปสะหวันออกไปเมืองไทยก็ได้เนาะ ไปข้ามขัวมิตรภาพลาวไทย ไปมุกดาหารพี่น้อง แล้วก็ข้างเบื้องซ้ายนี่ก็เข้าไปทางเซโน ออกไปทางปากเซ และก็ชายแดนลาวเวียดได้ สำหรับเมืองอุทุมพรนี่ก็เป็นเมืองสี่ทิศ เพิ่นเอิ้นว่าเมืองสี่ทิศนะ ที่ย่อมาจากภาษาฝรั่งที่เอิ้นว่าเซโนเนาะ SENO <laughs> เซโน เป็นเมืองยุทธศาสตร์ เป็นเมืองเศรษฐกิจเนาะ สะหวันเซโน จุด B เนาะ ซึ่งว่าอยู่ต่อหน้าบ้านของพ่อวงนั่นแหละ เป็นจุดเศรษฐกิจพิเศษ เอิ้นว่าเป็นโรงงานใหญ่ งานใหญ่ เนาะ ตอนนี้กะพ่อวงก็ได้กลับคืน กลับกะมาใกล้สิฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เฮือนพ่อวงก็อยู่ใกล้กับอันนี่ละ ป้ายใหญ่ๆ ขวมทางนี่แหละเนาะ มีหลักโทรศัพท์สองข้าง ป้ายใหญ่ๆ ขวมทางนี่กะเขียนว่า ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ และอยู่ทางข้างนี่กะแม่นโฮงเฮียนพี่น้อง และทางเบื้องหน้านี่กะแม่นโฮงงานนิคอน ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเหลียวหน้าเหลียวหลังก่อน เบิ่งรถ <laughs> มาฮอดแล้ว ฮอดทางเข้าบ้านพ่อวงแล้วพี่น้อง เด้ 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 ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนพ่อวงแล้ว ขอฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ มีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มายังช่องน้องตู่พ่อวงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ สบายดี